Psychic Fever มี member 7คน พวกเราร้องเต้น แรป บีทบ็อกซ์ได้ครับ よろしくお願いします。
一人ずつのインサートを取りますので、一人ずつ自己紹介お願いします。じゃあ。
はい。ผมชื่อจิมมี่ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมชื่อเรียวกะครับ ชอบไปซาวน่าครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมชื่ออีสาครับ ชอบ กินข้าวมันไก่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมชื่อโคโกโรครับ เป็น vocal ครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมชื่อริวชินครับ ผมรักทุกคนครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ผมชื่อเรนครับ ผมเรปกับบีบักครับ โอเค let's go.
Yeah ขอบคุณครับ
<laughs> ผมชื่อซึรุกิครับ Nickname T Say T.
T.
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
Yeah.
今回タイに来てどういうことをするんですか？
はい、僕じゃあバリスティックボーイさんの、皆さんと、タイさせていただいて、これが半年間、ここで活動させていただくことになっています。本当に、毎月ライブパフォーマンスであったり、 New School Breaking という、リアリティショーを通して皆さんにたくさん発信していきますので、これからの活動を楽しみにしていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。
ค่ะ จากนี้นะคะก็ทาง Psychic Fever นะคะก็จะอยู่ที่ไทยอีก 6 เดือนนะคะ แล้วก็จะทำกิจกรรมกันไปโดยทุกๆเดือนเนี่ยอาจจะมีเป็นพวก Live Performance ออกมานะคะ แล้วก็จะมีรายการที่ชื่อว่า New School Breaking นะคะ ก็หวังว่าแฟนๆ คนไทยนะคะ ก็จะมาติดตามแล้วก็ทำความรู้จักกับตัวตนของพวกเขาด้วยค่ะเดฟฮีโร่さんとコラボするこのプロジェクトについての一言をお願いします。どういう感想ですか？
本当に僕たちがデビューしてもう1ヶ月経った後に、こうしてプロジェクトで動かしていただいているので、本当にもう F ヒーローさんもそうですし、本当に嬉しい恵まれた機会をいただけて本当に嬉しい気持ちでいっぱいですし、本当にタイに来てタイの皆さんがとても温かくて、本当に僕たちを応援してくださる温かい皆さんなんだなということを身に染みて感じているので、改めて僕たちの目標であるグローバルアーティストというのも目標にしつつ、引き続きタイとそして日本をつなげていけるような LDH そして EXILE TRIBE のグループになれるように、頑張っていきたいなと思います。
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ สู้ๆครับ
応援
สนุกสนุก
โอเคค่ะ ก็ทางคุณโคโคโรนะคะ บอกว่าทางวง Psychic Fever เองเนี่ย เอาจริงก็เพิ่งจะเดบิวต์มาได้เดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้มีโปรเจกต์ได้ทำร่วมกับพี่กอล์ฟ F Hero เนี่ยค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองแบบโชคดี แล้วก็ได้รับโอกาสที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็จากการที่มาไทยครั้งนี้ค่ะ ตัวเขาทั้งวงเนี่ยทางได้สัมผัสกับแฟนๆชาวไทยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยใจดีกับพวกเขามากเลย แล้วก็ประทับใจที่ได้รับการเชียร์อย่างอบอุ่นนะคะ แล้วก็จากนี้ต่อไปนะคะ ตัวเขาก็คิดว่าจะมุ่งไปในการทำเป้าหมายของเขาในการเป็นศิลปินที่สามารถเชื่อมความสัมพันธ์กับไทยและญี่ปุ่นให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ฝากให้กำลังใจพวกเขาไปด้วยกันนะคะ明日皆さんパフォーマンスがあるので、ファンの方に来てもらうようになんか誘ってきてください。あと日本博にもたくさん来てくださいと。
本当ですね、来てくださった皆さんをこう楽しませられるように僕たち全力でパフォーマンスしますので、ぜひ、お越しくださって一緒に、楽しんでいただけたらなと思います。แล้วเจอกันนะครับ
มากันเยอะๆนะครับ
ค่ะทางวงนะคะ ก็พรุ่งนี้คิดว่าตั้งใจจะ performance จะแสดงออกมาให้เต็มที่ให้ทุกคนที่มาเนี่ยได้สนุกไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันกับพวกเขานะคะ แล้วก็มาสนุกไปด้วยกันค่ะこれから皆さん6ヶ <clears throat> 月間タイに滞在して、ハイクラウドさん、F ヒーローさんの事務所と一緒にコラボのプロジェクトがあると聞いたんですけれども、どういうプロジェクトがこれからどんなプロジェクトがあるのか教えてください。
そうですね、今リアリティショー番組としてニュースクールブレイキンというのをこう今撮っていまして、でそれで僕たちのこう活動している様子であったりだとか、こうタイの文化を学んでいる様子などを撮っていただいているので、それがこう全世界に配信されるので、それをぜひ見ていただきたいのと、あと僕たちにもこうプロデューサーがつくので、こう僕たちの音楽であったりだとか、タイのこう音楽をどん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 勉強して、このタイでも僕たちの音楽をどんどん発信していけたらなというふうに思っています。
ค่ะก็จากนี้ไปนะคะทางวงก็จะอยู่ที่ไทยอีก 6 เดือนนะคะแล้วก็อย่างตอนนี้ก็มีเริ่มต้นนะคะถ่ายรายการเรียลลิตี้โชว์แล้วโดยรายการนี้มีชื่อว่า New School Breaking นะคะซึ่งจากนี้ไปเนี่ยพวกเขาก็จะทำกิจกรรมในประเทศไทยแล้วก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยไปเรื่อยๆในรายการก็จะได้เห็นพวกเขาที่แบบทุ่มเทกับประเทศไทยอย่างนี้นะคะแล้วก็จะได้เห็นว่ารายการนี้มีการออกอากาศไปทั่วโลกด้วยก็หวังว่าทุกคนจะได้ชมกันแล้วก็ในรายการเนี่ยก็จะได้เห็นว่า ทางแต่ละวงเนี่ยค่ะก็จะมีโปรดิวเซอร์ที่เป็น music producer นะคะมาช่วยกันทำเพลงด้วยแล้วก็ในการทำเพลงเนี่ยก็อาจจะมีการผสมผสานความเป็นดนตรีแบบสไตล์คนไทยนะคะเข้าไปด้วยค่ะแล้วก็ อนาคตนะคะก็หวังว่าจะได้มีการแบบ stream เพลงออกมาให้ทุกท่านได้ดูกันได้ชมได้ฟังด้วยกันด้วยค่ะ6ヶ月の滞在でタイのどういう場所に旅行に行きたいと思いますか？
旅行。
旅行でもプーケット。
プーケット。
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 I want to go to Pattaya.
パタヤ。
パタヤ。パタヤ。パタヤ。
อยากไปภูเก็ตกับพัทยา ต้องให้เหตุผลไหมなぜプーケットพัทยาなんですか？プーケットに行きたい理由は YouTube を見て。
そうなんですよ。 YouTube で見てて、すごく綺麗な海だったり、すごい街で、本当にこう楽園って呼ばれてて、そのプーケットが。 <laughs> なので僕も一回でもいいから行ってみたいな、メンバーのみんなで行って海とかで遊びたいなっていう願望があります。はい。ぜひ休みとかあったらね、多分タイから1時間ぐらいで飛行機乗ったら行けるらしいんですよ。なんでちょっと合間を見て行きたいと思います。ขอบคุณครับ
ค่ะก็เหตุผลที่อยากไปเที่ยวภูเก็ตนะคะเพราะว่าเคยดูใน YouTube มาแล้วก็เห็นว่าทะเลสวยมากๆเหมือนแบบภูเก็ตมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแบบเหมือนเป็นพาราไดซ์เป็นเหมือนสวรรค์ของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นสักวันวันหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะหาเวลาวันหยุดนะคะแล้วก็พา member ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ไปเล่นทะเลไปเล่นน้ำทะเลด้วยกันให้ได้นะคะแล้วก็อยากจะต้องหาเวลาไปให้ได้เลยเพราะว่าได้ยินมาว่าบินไปแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะじゃあ、ウィサさんに質問です。 <laughs> ค่ะこの間ゴルフさんステージが終わった29日にข้าวมันไก่を準備してくださったんじゃないですか。そのゴルフさんが準備してくださったข้าวมันไก่への感想、愛を語ってください。
本当にもうタイに来てすぐカオマンガイを用意していただいて、すごくもう純粋にめちゃくちゃ嬉しかったのと、やっぱりこうタイの現地のカオマンガイの味をこう味わえたことがすごい嬉しかったですし、もう本当めちゃめちゃ美味しかったです。
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยเกินปุยมุ้ย อร่อยเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย อร่อยเกินปุยมุ้ย อร่อยเกินปุยมุ้ย
また食べたいです。
ในวันที่ 29 นะคะ ที่เขา land มาถึงประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ทางพี่ก๊อฟมีการเตรียมข้าวมันไก่ให้เนี่ย พวกเขาก็รู้สึกดีใจมากที่แบบ land มาปุ๊บก็ได้กินข้าวมันไก่เลย แล้วก็รู้สึกดีใจที่เนี่ยได้ชิมรสชาติของข้าวมันไก่แท้จริงที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่าอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยเกินปุยมุ้ยเลยค่ะ ข้าวมันไก่以外に食べてみたいタイ料理とかってありますか？
美味しかったのは
食べてみたい料理。
食べてみたいです。
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
美味しかった。
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
あとข้าวปะ
เข้าปาก
ข้าวปะ
เข้าปาก
ข้าวปะ
เข้าปาก
ข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวผัด
เข้าปาก เข้าปาก
ข้าวผัด
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดกะเพรา
เปล่า อร่อยอร่อย
ต้มยำกุ้ง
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 อร่อยอร่อย
ต้มยำกุ้ง spicy
โอเคต้มยำกุ้งเผ็ดแน่เลย
เบเบ
เผ็ดเผ็ด
เบเบ เบ
แต่
ค่ะ Psychic Fever さんの今までの作品とこれからやっていくプロジェクトについてファンの皆さんになんかフォローするようになんか一言ください。
デビューと同時にですね、僕たちのデビューアルバム PCF というものがですね、こうサブスクリプションにこう上がっているんですけども、本当に僕たちの自己紹介代わりになるようなこう本当に大きなアルバムになっていますので、ぜひ聴いていただきたいのと、あと YouTube にて僕たちの発信、楽曲の配信であったりだとか MV などもありますので、ぜひチェックしていただきたいです。で、これからタイでもっともっとこう僕たちの音楽をどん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 広げていけるように、文化の勉強であったりだとか語学の勉強もどんどんして、タイでこうどんどんいろんな人に聴いてもらえるように頑張っていきたいと思っています。
ค่ะก็
ก็ตอนที่เขาเดบิวต์ออกมาก็ได้มีการออกอัลบั้มนะคะ ชื่อว่า PCF ก็หวังว่าทุกคนจะไปฟังกัน
นะคะแล้วก็ทาง YouTube ทางช่อง YouTube เนี่ยค่ะก็มีการปล่อย MV นะคะแล้วก็พวกวิดีโอที่เป็นกิจกรรมต่างๆของพวกเขาด้วยก็อยากจะฝากติดตามให้ไปชมผลงานกันได้นะคะทางช่อง YouTube ค่ะแล้วก็ ต่อจากนี้ไปนะคะอยู่ประเทศไทยก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาแล้วก็วัฒนธรรมไทยแล้วก็หวังว่าจะได้ทำเพลงที่แบบคนไทยชอบแล้วก็ประทับใจแล้วก็มาติดตามกันเยอะๆเลยค่ะ
มาสนุกกันครับ
เย้เย้ เย้เย้นะครับ
มากันเยอะๆนะครับ มากันเยอะๆเยอะๆ